ต่อแต่นี้ไปเราจะได้เผชิญกับสิ่งที่มนุษย์คิดไม่ถึง
ต่อไปก็ปรากฏชัดมาอีกคือแผ่นดินไหว ไหวแล้วมันพังเป็นเมืองเมือง
น้ำที่ท่วมกรุงเทพ
ฮอดพ.ศ. 73เนี่ย น้ำผลิตท่วมโลกอีกครั้งหนึ่ง
แค่ไม่ได้ มันเป็นกรรมกรรม
เดี๋ยวโยมคอยดูโลกมันจะเป็นยังไง
แต่ว่าต่อไปก็ปรากฏชัดมาอีกคือแผ่นดินไหว ในเมื่อน้ำท่วมต่างประเทศได้ประเทศเราเขาก็ท่วมได้มาแล้ว ต่อไปแผ่นดินไหวต่างประเทศแผ่นดินไหวเราจะมีไหมล่ะ แผ่นดินไหวเล็กน้อยไม่ต้องพูดกัน เอากันแผ่นดินไหวใหญ่ ไหวแล้วมันพังเป็นเมืองเมืองจงอย่าลืมว่าเราก็อยู่ในโลก ได้อาศัยเหตุสำเร็จการในบรรดาท่านพุทธบริษัทต่อไปจงอย่าประมาท จงอย่าคิดว่าเหตุร้ายอย่างนี้จะไม่มีกับเรา เราต้องพร้อมไว้ถ้ายังไม่มีจะทำตนแบบไหน ถ้าบังเอิญเหตุร้ายอย่างนี้เกิดขึ้นเราจะทำแบบไหน
แล้วคนจะเยอะแต่ไม่เท่าทุ่งกรุงเทพ บอกว่าทุ่งดังนั้นถ้าพูดดีว่าทุ่งว่าที่นั่งท่านบนกาบเรือนะน้ำแจะที่นั่งนี่ แล้วมันท่วมถึงนครสวรรค์ แล้วนี่ท่านพูดนะเราไม่ใช่ไซโคโลจีให้คนแตกตื่น พูดตามครูบาอาจารย์พูดจะจริงหรือไม่จริงก็เป็นเรื่องของเราพิจารณาเองนะน้องถ้าน้ำท่วม โกยแนบเลยนะมีเตรียมเติมน้ำมันรถไปดีๆ บอกเติมน้ำมันรถดีๆแล้วเอารถใหม่ๆนะน้ำมันรถดีๆพอน้ำมันมาถึงชลบุรีไปทันไปเขาใหญ่ทัน
เบิ่งเขาคักๆแล้ว ฮอดพ.ศ. 73เนี่ย น้ำผลิตท่วมโลกอีกครั้งหนึ่ง30 ตุลาพนะ พระเจ้าปริญญาไปโย กาฬสินธุ์ปีลากรุงเทพ
ฝากไว้ในวันนี้ว่าขอให้ญาติโยมระลึกถึงพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณ ต่อแต่นี้ไปเราจะได้เผชิญกับสิ่งที่มนุษย์คิดไม่ถึงเอาละตั้งแต่วันนี้เดือนนี้เวลานี้เป็นต้นไปเนี่ย เดี๋ยวโยมคอยดูโลกมันจะเป็นยังไงอาตมาบอกได้แค่ว่าดินไม่ปกติน้ำไม่ปกติลมไม่ปกติไฟไม่ปกติ ธาตุในโลกไม่ปกติแล้วคนจิตใจห่างศีลคนจิตใจห่างธรรมความดีก็หายไปโลกมันจึงกำลังจัดระเบียบของมันอยู่ เพราะนั้นขอให้ทุกคนเนี่ยระลึกถึงพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นรัตนะที่พึ่ง รัตนปณีตังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเมชัยมังคลัง รัตนะอันปณีตคือพระพุทธรัตนะปณีตคือพระธรรมรัตนะปณีตนั่นคือพระสงฆ์